สวัสดีครับก็หลังจากที่โพสต์เป็นคลิปสั้นๆเจ้าตัว นี้ไปนะครับก็จะเป็นตัวที่ บริหารกล้ามเนื้อนิ้วมือ บริหารกล้ามเนื้อมือนะครับนิยมใช้ในหมู่นักดนตรีนะครับคนที่ฝึกเล่นกีตาร์อะไรแบบนี้เนาะหรือว่าเครื่องกดเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยผมเองก็ได้มาจากร้านที่ขายเกี่ยวกับเครื่องดนตรีเช่นเดียวกัน นะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์แค่กับเครื่องดนตรีเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่บอกว่านิ้วเนี่ยไม่แข็งแรงนะครับเวลาจับมีดหรือบางคนควงปากกาเนี่ยรู้สึกว่ามันจับไม่ค่อยอยู่นะครับหรือว่าบางท่าเนี่ยแรงนิ้วเราไม่พอจับแล้วร่วงนะครับตัวนี้เนี่ย ก็เป็นอีกตัวที่ช่วยกล้ามเนื้อนิ้วให้แข็งแรงมากขึ้น นะครับนอกจากกลุ่มคนที่ควงมีดควงปากกาแล้วนะครับคนที่ ต้องการให้มือแข็งแรงมากขึ้นแค่บริหารนิ้วมือนะครับคนทำงานคนทั่วๆไปเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับจริงๆวิธีการเล่นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือกดลงไปแบบนี้ครับแต่สำหรับผมนะครับส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นมีดเนาะเพราะว่ามีดน่ะ เราควงด้วยแรงของแต่ละนิ้วเท่านั้น นะครับไม่ได้ควงด้วยแบบทั้งมือแบบนี้เนาะการที่กดทั้งมือแบบนี้เหมือนเราใช้แรงจากอุ้งมือในการช่วยด้วยนะครับมันไปกันหมดเลย วิธีการเล่นของผมผมก็เลยจะเลือกที่จะ กดทีละนิ้วโดยส่วนมากนะครับนิ้วสำหรับคนเล่นมีดที่ไม่ค่อยมีแรงคือนิ้วนางและนิ้วก้อย ดังนั้นผมก็จะเน้นนิ้วนางและนิ้วก้อยเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งก็จะเล่นวนกันไปเช่นเป็นนิ้วชี้กลางนางก้อยแล้วก็จะไล่เป็นชี้ชี้ชี้กลางชี้กลางนางชี้กลางนางก้อยแบบนี้นะครับพอจะ ฝึกนิ้วก้อยเป็นพิเศษเราก็เริ่มจากก้อยก้อยก้อยนาง ก้อยนางกลางแล้วก็ก้อยนางกลางชี้ นะครับวนไปแบบนี้พยายามแยกการ เรียกว่าการควบคุมนิ้วมือเนี่ยครับไม่ให้มันไปด้วยกันเนาะสำหรับคนควงมีดเนี่ยเพราะว่าเราจะได้แยกประสาทสัมผัสแต่ละนิ้วได้เวลาควงนะครับแบบไหนก็ได้ครับเช่นสลับไปเป็น ก้อยชี้ กลางนาง ก้อยนะก้อยกลางนะครับเป็นนางชี้ ก้อยนางอะไรแบบนี้นะครับลองค่อยๆเล่นดูนะครับแยกประสาทสัมผัสเนาะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้แรกๆเนี่ยครับจะกดได้ไม่เยอะหรอกครับ 10-20 ทีเนี่ยนิ้วก้อยเราจะเริ่มกดแล้วแบบไม่สุดละ ก็คือเริ่มหมดล้าแล้วเราก็พักนะครับว่างๆก็ค่อยมากดใหม่ข้อดีคือเราสามารถเล่นมันในขณะที่ดูหนังหรือทำอย่างอื่นไปด้วยได้นะครับแล้วก็อีกข้อแนะนำหนึ่งคือแนะนำให้เลือกซื้อที่ มีคุณภาพที่ดีนิดนึงอย่างตัวนี้เนี่ยราคาประมาณ200 บาท100ปลายๆประมาณนี้ นะครับแล้วก็สามารถปรับระดับ ตัวสปริงได้นะครับ ว่าเราต้องการให้กดเนี่ยแข็งอ่อนแค่ไหนนะครับ แนะนำให้ซื้อดีนิดนึงเพราะว่ามันมีส่วนมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครซื้อของที่แบบไม่ดีเนี่ยครับแล้วสปริงมันอ่อนเนี่ยเราก็กดแบบไม่ได้ใช้แรงนิ้วเต็มที่อะครับ สุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ดังนั้นเลือกที่ดีนิดหนึ่งประมาณ 200 เนี่ย ถือว่าไม่แพงครับ แล้วก็ได้ผลจริง ๆ นะครับ ค่อยๆเล่นไปเนี่ยสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยครับ ลองไปควงมีดใหม่ก็จะรู้เลยว่า โอเค แรงหนีบที่นิ้วเราเนี่ยมีมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคก็สำหรับใครที่ถามมาซึ่งเป็นคำถามที่ได้ยินมาเรื่อยๆเลยนะครับ ว่านิ้วไม่ค่อยมีแรงควงแล้วมีดหล่นง่ายเนี่ยครับ ลองฝึกดูลองไปใช้ดูนะครับ ก็มีประโยชน์หลายด้านนอกจากควงมีดแล้วสามารถบริหารนิ้วมือในการทำงานต่างๆ ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยให้นิ้วมือเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นโอเคแล้วก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ